นะครับ แล้วก็อย่างที่เรานัดหมายกันไว้เนาะให้เตรียมอุปกรณ์มานะครับเนาะมีอะไรบ้างเอ่ยที่เตรียมมา
ดินสอ
มาอะไรครับ
เดี๋ยวจะบอก
เออจะบอกนะครับนะที่เหลือที่เหลือก็แล้วแต่เธอนะครับเนาะนะครับ แต่วันเนี้ย ให้เตรียมมาครับนะเราจะมาทำกิจกรรมกันนะครับเนาะเกี่ยวกับ เศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับถูกไหมนะครับนะ เศรษฐกิจพอเพียงแต่มันเกี่ยวกับนะในรูปภาพเนี้ยใครบอกได้ไหมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไร เอาละ ลองสังเกตสิภาพนี้มันคือภาพอะไรนะเอา
เป็ดเป็ด
เออมันมีเป็ดนะเออเอา
ทฤษฎี
ไอ้มันแบ่งพื้นที่กี่ส่วนนะ
สี่ส่วน
เออสี่ส่วนส่วนที่หนึ่งนั่นแหละครับ
สีเขียว
ปลูกข้าว
สามสิบ
ทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันมันกี่เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดอ่ะ
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยแบ่งที่ออกเป็นสี่ส่วนส่วนที่หนึ่งคืออะไรเอ่ย
ปลูก
กี่เปอร์เซ็นต์ครับสามสิบส่วนที่สองแล้วครับ
ปลูกสา
ปลูกสระอีกเท่าไหร่เอ่ย
สามสิบ
ต่อไปแล้วครับ
ปลูกไร่
ปลูกพืชปลูกไร่เออ อีกเท่าไหร่ครับ
สามสิบ
แล้วสุดท้ายล่ะเท่าไหร่
ที่อยู่
เออ
อาศัยเลี้ยงสัตว์
อีกเท่าไหร่ครับ อีกสิบใช่ไหมอ้าวคราวเนี้ยนะครับนะ แล้วที่เขาแบ่งพื้นที่เนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับนะแต่ละส่วนมันก็สามสิบสามสิบสามสิบแล้วสิบเนี่ยแล้วเขาเรียกว่าอะไรกันเนี่ยเออ มีใครตอบกูได้บ้างใครเคยได้ยินมั้ยเอ่ยว่า
เศรษฐกิจพอเพียง
นะเออเศรษฐกิจพอเพียงถูกถูกแล้วแหละแต่มัน
เกษตรทฤษฎี
มันชื่ออะไรนะ
เกษตรทฤษฎี
รู้ได้ไงหนูอะ
เคย
แน่ใจเหรอใช่เปล่า
ไม่ หนูนะแต่หนูเคยเห็น
เคยเห็นเหรอครับมันชื่อว่าอะไรนะ
เกษตรทฤษฎี
เออถูกต้องจริงๆมันชื่อเกษตรทฤษฎีใหม่ครับเนาะแต่จริงๆมันไม่ได้มีแค่เกษตรทฤษฎีใหม่นะมันมีหลายอันนะครับเนาะมันมีโครงการเยอะแยะครับเนาะหรือจะเป็น อะไรนะโคกหนองนาโมเดลเลยนะอันนั้นเป็นการบริหารจัดการน้ำเนาะจัดการพื้นที่เหมือนกันนะครับเนาะนะครับนะจัดการน้ำบนดินน้ำใต้ดินนะครับนะนะครับมีการ อะไรอีกมีการปลูก ปลูกสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่างก็มีนะครับเนาะนะครับถ้าโคกหนองนาโมเดลมันจะเน้นการทำโคกทำเป็นหนองทำเป็นนาครับเนาะ เอาเก็บน้ำไว้ใช้มีคลองไส้ไก่เนาะแต่เนี้ยเราจะเอาเป็นเกี่ยวกับ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับนะเป็นการบริหารจัดการพื้นที่นะครับเนาะแบ่งออกเป็นส่วนส่วนแต่ละส่วนนะครับนะทำอะไรบ้างครับเนาะมันก็จะ เข้ากับหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่เราจะเอานำไปประยุกต์ใช้นะครับเนาะในการผลิตสินค้าและบริการได้ถ้าเราไม่มีทรัพยากรพวกเนี้ย มันจะมีการผลิตสินค้าไหมและบริการไหม มีไหม
ไม่
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราจะเอาทรัพยากรจากไหนแล้วเนี่ยต้องซื้อเอาใช่ไหมถามว่าซื้อมากับทำเองอันไหนแพงกัน นะ
ซื้อ
ฮะ
ซื้อมา
เราซื้อมาเนี่ยเราจะปลูกพวกข้าวปลูกอะไรเงี้ยเป็นทรัพยากรของเราเนี่ยเพื่อเราจะเอามาผลิตสินค้าและบริการเนี่ยเธอคิดว่าเราทำเองแบบเนี้ยกับเราไปซื้อเอาไหนถูกกัน
ทำเอง
เออถ้าเราทำเองได้ เอาง่ายๆทุกอย่างถ้าเราทำเองได้นะมันก็คุ้มกว่าใช่ไหมล่ะถ้าเราไปซื้อกว่าซื้อมาเนี่ยยังไงมันก็แพงกว่าใช่ไหมล่ะถูกไหมล่ะครับเนาะฉะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยของการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยนะครับมันก็ต้องเริ่มจาก ขั้นไหนเนี่ยเขาเรียกว่าขั้นอะไรเนี่ย ที่มีสามขั้นนะเขาเรียกว่าขั้นอะไรนะเนี่ย
ปฐมภูมิ
ฮะ
ปฐมภูมิ
เออขั้นปฐมภูมิเป็นการลงมือ ทำเองเลยครับเนาะตั้งแต่จะปลูกข้าวปลูกพืชไร่เลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับนะเราสามารถนำ ผลผลิตเนี้ยไปต่อยอดได้โดยการทำอะไรเอ่ย สินค้าใช่ไหมแล้วก็บริการครับเนาะนะครับอย่างเช่นนะนักเรียน แถวบ้านครูรับแล เขาทำสวนทุเรียนกันนะ นอกจากไอ้ตรงสวนทุเรียนใช่ไหมล่ะมันจะได้ผลผลิตใช่ไหมปีละครั้งใช่ไหมครับเขาก็ยังเปิดเป็นคาเฟ่สวนทุเรียนก็ได้นะหรือจะเป็นแบบเปิดให้บริการเลยให้ไป ตัดเองก็ได้ หรือว่าเราไปแกะกินที่หน้าสวนก็ได้ได้หมดเลยนะเนาะฉะนั้นเห็นไหมมันสามารถต่อยอดได้นะนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครูเลยให้เธอเนี่ย นำหลัก เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับตัวเธอเองโดยที่เราเนี่ย อาจจะยังไม่ต้องทำจริงๆหรอกเราแค่ทำโมเดลก็พอเนาะว่าให้มันรู้ว่าเราควรแบ่งพื้นที่แบบไหนทำอะไรบ้างนะครับเนาะฉะนั้นเตรียมมาป่ะนะอุปกรณ์อะเตรียมมาใช่ไหมมีกลุ่มนะครับ มีกี่กลุ่มครับผมมีห้ากลุ่มวันนี้สมาชิกแต่ละกลุ่มอาจจะไม่ครบใช่ไหมล่ะแต่ก็ขาดแค่กี่คนเอง สองหรือสาม
สาม
อ๋อเปอร์เซ็นต์อีกคนนึงเนาะเปอร์เซ็นต์ธนากรแล้วก็ ไม้นะครับนะโอเคฉะนั้น ธนากรอยู่กลุ่มใครเอ่ย ไม้ล่ะกลุ่มใครครับ
เกษตร
เอ่อใครนะอีกคนนึง
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์นะกลุ่มใครเอ่ย
กลุ่มสุดท้าย
จับฉลากใช่ไหมเนี่ยเออ
กลุ่มสุดท้าย
โอเคครับนะฉะนั้นก็สมาชิกก็หายไปหนึ่งแต่ก็ทำได้เนาะโอเคไหมครับเนาะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าหลักอะไรนะครับ
เกษตร
เออเกษตรทฤษฎีใหม่ครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่า แต่ละคนจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนเนี่ยดูซิมันจะเป็นนาข้าวไหมดูซิมันจะเป็นพืชเป็นไร่ไหม ดูซิมันจะเป็นบ่อปลาเป็นบ้านไหมกูกลัวจะสร้างบ้านได้นะนะครับนะอ้าวฉะนั้นเดี๋ยว ก่อนจะทำเรามาแบ่งพื้นที่ก่อน เรามาแบ่งพื้นที่ในในงานที่เราทำแล้วตอนนี้เราแบ่งพื้นที่กันว่าจะแบ่งกลุ่มยังไงดีนั่งไงดีอ่ะเอากลุ่มหนึ่งนั่งไหนดีครับเอาเราแบ่งซิ กลุ่มหนึ่งนั่งบริเวณไหนดีเอ่ยกลุ่มแรกกลุ่มใครเอ่ย จะเลือกเอาให้เลือกเป็นไหนดี
อะไรเป็น
เอาเอาภายในห้องดีกว่าไม่เอานอกห้องละ
อยู่ตรง
เอาสี่กลุ่มไหมหนึ่งสองสามสี่ตรงตรงกลาง
คนเดียวไปคนเดียวเลย
อีกหนึ่งกลุ่มได้ไหม พอไหมไม่งั้นก็
ถามว่าเบิร์
ไม่งั้นก็ เอาตรงนี้หนึ่งกลุ่มก็ได้เอา
ไปเบิร์ก่อน
ตรงนี้หนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มนะหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มกลุ่มสุดท้ายมาหน้าห้องได้ไหม
ไปเดียว
มานั่งโต๊ะญี่ปุ่นได้ไหม
ไปหลัง
โอเคไหมครับเนาะ อ้าวฉะนั้นฟัง ตรงนี้ กลุ่มที่หนึ่งหนูเอาโต๊ะหันมาชนกันนะกลุ่มที่หนึ่งนะครับนะกลุ่มสองตรงนู้นตรงพัดลมนู้นนะหนูเอาโต๊ะชนกันกลุ่มสามตรงนี้
ลอง ลอง
เย้
กลุ่มสี่ตรงเสานี้เอาโต๊ะชนกันนะกลุ่มห้ามาโต๊ะญี่ปุ่นตรงนี้ข้างล่างใช่ไหมครับอ้าวฉะนั้น วันนี้เราก็แยกย้ายกันนะครับนะทำโมเดลนะครับเกษตรทฤษฎีใหม่ให้มันสมจริงนะ อ้าวดู สมจริงเหมือนกับในภาพนี้นะ โอ้โห แบบนี้นะครับนะเอออย่างที่บอกไปครับนะ เอาให้มันเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ครับนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามานำเสนอกันว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้างครับเนาะเออ เราจะเพาะปลูกอะไร เราสามารถเฮ้ยฟังกันแป๊บนึงนะใจเย็น เดี๋ยวทำเสร็จปุ๊บเธอต้องมานำเสนอนะ มาบอกว่า พื้นที่แต่ละส่วนทำอะไรบ้าง แล้วคิดเพิ่มเติมไปว่า เธอจะนำผลผลิตทั้งหมดทั้งบ้านเนี่ย เอานะทุกคนทุกคนฟังนะ เธอทำเสร็จแล้วเนี่ย เธอคิดด้วยนะว่าผลผลิตทั้งหมดเนี่ย เธอจะเอาไปทำอะไรบ้าง เออ นะครับนะ สุดท้ายนะครับนะ เออ อ้าว ระหว่างนี้แบ่งพื้นที่เลยครับ ตามที่ครูบอกครับผมครับไปแบ่งพื้นที่เลย ชอบเลยครับ
อ๋อแล้วเอาตรงนี้เป็นไอ้ที่วางอันนั้นผลไม้แล้วก็ต้นไม้แล้วตรงเนี้ยเป็นบ้าน
ถนนถนนกูใหญ่ถนนใหญ่ นั่นแหละ แล้วก็ อันนี้นาเพิ่มมาอีกนิดนึงนะจะได้โก้อันนี้ก็ดินเพิ่ม เพราะตรงนี้มันเล็ก เข้าใจไหม มันได้อันนี้ไงจะได้เท่ากัน
เอาเอาสีเอาสีฟ้านะ สีฟ้านะใครบอก
เพราะว่าการเอาเอาไปแปะแน่เลย
อะไร
ทำไมมันดูแบบมันดูแบบ
มาครับมาครับ มาแล้ว
เดี๋ยวบ้านนะ
เนี่ยบ้าน
เอาไว้ไหนนะบ้านนะพื้นที่บ้านไม่มีเหรอ นะ เสียใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูกลุ่มพวกเรากลุ่มหนึ่งจะมานำเสนอ เอ่อ การจัดสรรพื้นที่ ของทฤษฎีใหม่ค่ะ
เกษตรทฤษฎีใหม่นะ
เกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
อืม
ขั้นต้นแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนตาม ตามอัตราส่วน เก็บ เอ้ยสระ สระเก็บน้ำ เลี้ยงปลา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาทำนาปลูกข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกผักผลไม้ พืชสมุนไพร สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอีกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ บ้านหรือที่อยู่อาศัย สามารถนำไปใช้กับที่ดินของตนเองได้ หนึ่ง การทำนา การทำนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถนำควายหรือนำควายมาทำนาแทนรถไถหรือรถเกี่ยว เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังนำข้าวส่วนหนึ่งไปขายเอากำไรมาเก็บไว้ เราไม่ควรเอาข้าวไปขายหมด ถ้าวันหนึ่งข้าวขาดตลาดเราก็ยังมีข้าวกินเป็นของตัวเอง
สอง การขุดบ่อเลี้ยงปลา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโปรตีนชั้นดี ถ้าเราเบื่อเนื้อไก่หรือหมู เราก็ยังมีปลาที่เราขุดบ่อเลี้ยงไว้ สาม การปลูกผักสวนครัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ การปลูกผักสวนครัวเราสามารถนำไปประกอบอาหารได้ หรือผักบางชนิดนำมาเป็นยารักษาโรคได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินมากไปซื้อยามากินในขณะที่ยาแพง สี่ บ้านที่อยู่อาศัย สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแหล่งที่ เป็นแหล่งพื้นที่อาศัยโดยไม่ต้องหลังใหญ่หรือหลังเล็กมาก เกษตรยุคใหม่สามารถนำพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ที่ได้ราคาดี เราสามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารชนิดอื่นที่ได้ราคามากกว่านี้ได้ เช่น มะพร้าว ทำวุ้นมะพร้าวได้ มะม่วงนำไปทำเป็นมะม่วงดองหรืออื่นๆได้ ลำไยสามารถทำสามารถส่งโรงงานให้โรงงานทำลำไยกระป๋องได้ นอกจากนี้ปลาที่เราเลี้ยงไว้นำมาเป็นนำมาเป็นอาหารหรืออื่นๆได้ โดยผักไม่ต้องไปซื้อเปลืองตังค์ เราสามารถเอาผักที่เราปลูกไว้มาประกอบอาหารเป็นแกงส้มได้ แล้วนำไปขายได้เงินมาเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น หรือยามแก่โดยใช้หลักเกษตรยุคใหม่ตามในหลวงรัชกาลที่เก้า ขอบคุณค่ะ
อ่ะปรบมือกันครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอบ้านในฝันในแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
ว่ามีบ้านในฝันด้วย
โดยแบ่งเป็นสี่ส่วน บ้าน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพาะปลูก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์
มีชี้ด้วย
ที่นา สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
สามารถนำของที่ปลูกกินเองไปขายหารายได้ เช่นขายมะม่วง มะพร้าว ขายข้าว หรือเวลาป่วยสามารถนำสมุนไพรที่ปลูกมาต้มกิน และเราไม่ต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมาก ไม่ต้องไปซื้อของ สามารถหากินเองได้ภายในบ้าน และเรายังขุดสระน้ำเพื่อที่เอาไปใช้จ่ายในนาข้าวค่ะ
เออ
โดยนำแนวคิดของ
ออมไส้ไก่ด้วย
รัชกาลที่เก้ามาประยุกต์ใช้ตามชีวิตประจำวัน โดยนำมะม่วงมาแปรรูปเป็นมะม่วงกวน
เฮ้ย
ปลาในบ่อเอามาทอดได้และนำไปขายได้
เฮ้ย
ข้าวเรานำมากินเป็นส่วนที่พอกิน แล้วที่เหลือเราเอาไปขายเพื่อนำไปลงทุนต่อ
เฮ้ย
มะพร้าวเรานำไปขาย
อยู่ไหนสู้เขา
นำไปทำวุ้นมะพร้าวและนำไปขายและนำมากินได้ พวกผัก พวกผักสวนครัวนำมากินและนำไปขายได้ และเราจะเลี้ยงไว้พอ มีขนเยอะเขียนอะไร
ฮะ จะเลี้ยงเลยวะ
ยังไม่ได้เขียน อ๋อแกะ
จะ แกขนแกะ
และแกะเราจะเลี้ยงไว้ พอมีขนเยอะเราก็จะจับ
มีเลี้ยงแกะด้วยโอ้
ไว้ยามหน้าหนาวเพื่อไม่ให้หนาว
โห อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอ้โหมีครบเลยเอากลุ่มไหนสู้กลุ่มนี้เอาตอนเนี้ย
เอาแกะมาจากไหน
ฮะ
เอาแกะ
ก็เนี่ยแกะ
ไม่
แต่ง
ไปเอาไปเอามาเลี้ยงจาก
ก็ไปซื้อดิเอา
ก็มีซื้อ แถมยังมีพระอาทิตย์
อ้าว
บ้านนอกไม่มีแกะ
กลุ่มไหนกลุ่มไหนสงสัยจะถามกลุ่มนี้เอาเอาเอา
คุณมีคนโทรมาบ้านนอกไม่มีแกะ คุณมีคนโทรมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอากลุ่มไหนสงสัยจะถามกลุ่มนี้เอา
ไม่มีแกะแต่มีแพะก็ได้
ไม่มีแกะก็มีวัวก็ได้
พระอาทิตย์ด้วยเนี่ย
เออไม่มีพระอาทิตย์มีพระอาทิตย์ด้วย
อ่าจันจัน สั่งขอแสง สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ แบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่งสระน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ขุดสระเก็บน้ำเพื่อใช้เก็บกักน้ำฝนในฤดูฝน และใช้เสริมการปลูกพืชในฤดูแล้ง ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์น้ำและพืชน้ำต่างๆ นอกจากนี้ยังเอาปลาที่เลี้ยงไว้ในไว้ในบ่อไปจำหน่าย และเอามาประกอบอาหารได้ ส่วนที่สองพื้นที่ไร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ปลูกข้าวในฤดูฝน ปลูกผลไม้ ไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ พืชสมุนไพร เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวัน หากเหลือก็สามารถบริโภคและจำหน่ายได้ ส่วนที่สามบ้าน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ และโรงเรือนอื่นๆ ค่ะ
สรุปมันมีกี่ส่วนนะ
สี่
อ่ะ
สรุปมีกี่ส่วนนะ
ไปสี่ก็ได้
สามหรือสี่นะ
สี่ก็ก็มี
ที่คุณครูทำมาเนี่ยบอกกี่ส่วนเมื่อกี้
สามส่วนก็ก็มันมีอันนั้นที่มัน
สามส่วน เดี๋ยวลองชี้ซิสามส่วนตรงไหนบ้างเอามาส่วนไอ้กล้องพบเอาต่ำๆให้เพื่อนชี้สิครับตรงไหนบ้างเอาหนึ่งส่วนตัวที่หนึ่งอยู่ไหน
มีบ้าน
ธมนวันชี้สิครับตรงไหนบ้างเอา ธมนวันชี้ซิส่วนที่หนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์นะ
สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออส่วนที่สองแล้วครับ
สระน้ำสามสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนที่สามอ่ะ
พื้นที่ไร่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนที่สี่ล่ะ ฮะ เอาถ้ามันถ้ามันสามส่วนนะมันต้องเอาบวกกันแล้วมันต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ก็ก็
เราลองบวกที่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
มันมีมันมีอะไรอันนั้นอยู่อะไรแต่ว่าหนูเห็นมันเป็นอันเดียวกัน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอ โครงการทฤษฎีใหม่ เอ๊ะ
เกษตรทฤษฎีใหม่
เกษตรโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่
เออ
นั่นก็คือการใช้ระบบเกษตรที่แบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนนะครับ ก็จะมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นปลูกข้าว และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นปลูกผลไม้ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นขุดบ่อน้ำครับ แล้วก็อีกที่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือที่อยู่อาศัยหรือว่าเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ
ไหนเดินหน้าสักสองก้าวให้ใกล้ๆหน่อยเออให้กล้องเห็นหน่อยว่าตรงไหนมันคือพื้นที่อะไรชี้สิครับไหนมานะมาชี้มาชี้มาสิครับ
ครับ
ชี้มาชี้ว่าตรงไหนอะไรไหมไหม
ปลูกข้าวนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ปลูกข้าวนะครับ จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้
เออ
ปลูกผลไม้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ตรงนี้นะครับ และขุดบ่อน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ตรงนี้ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่อาศัยเลี้ยงสัตว์ครับ โอ้ยมีเรียบร้อย
อ่าต่อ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 
ไม่เกี่ยวครูไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ต่อต่อต่อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาแล้วคราวนี้นะครับต่อ
ครับ ต่อว่า
ลืมเลยครู
การ อ้าว การที่ใช้ทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย ช่วยให้เราใช้พื้นที่อย่างไม่ฟุ่มเฟือยนะครับ ใช้พื้นที่อย่างพอเพียง เอ่อ และสามารถนำผลผลิตต่างๆ ที่ได้มาจากการปลูกผลไม้หรือว่าปลูกข้าว สามารถนำไปขายได้หากเราที่หากเรากินไม่หมดนะครับ แล้วก็ยังมีสัตว์ที่สามารถ สามารถนำไปขายหรือว่านำเนื้อมา
ผลิตสินค้า
กินได้นะครับ
หรือมันเหลือที่เอามาผลิตสินค้าอื่นๆก็ว่าไปผลิตอะไรได้บ้าง
และ และสามารถนำข้าวมาแปรรูปเป็นขนมปัง มาแปรรูปเป็นขนมปังแล้วส่งออกขายตามร้านค้าต่างๆนะครับ และสามารถนำน้ำ <laughs> น้ำในบ่อที่ขุดเอาไว้ สามารถนำมาใช้ในในตอนช่วงหน้าแล้ง
อืม
ได้ครับ
นึกว่าจะผลิตน้ำขายเนาะ
<laughs>
หมดแล้วเหรอในพื้นไร่มีคันนี้ใช่ไหมที่สามารถผลิตสินค้าและบริการได้อะหมดแล้วเหรอหมดยังครับที่นำเสนอหมดแล้วนะอ่าโอเคครับเชิญครับเอาปรบมือเพื่อนครับนักเรียน
หมดแล้ว นี่ไง หมดแล้ว ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ พวกเรากลุ่มสองจะมาเอ๊ะจะนำเสนอ
ดังๆหน่อยดังๆนี่เออ
เศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ น้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์นำไปใช้อาบน้ำได้ เลี้ยงปลา และเสริมการปลูกพืชในฤดูแล้ง นา สามสิบเปอร์เซ็นต์นาปลูกข้าวนำไปขายและทำกินเอง และนำไปสี เอ๊ะ ข้าว สีขาย สีขายได้ ปลูกพืชต้นไม้ สามสิบเปอร์เซ็นต์สามารถนำไปขายต่อยอดเป็นธุรกิจปลูกต้นไม้ยืนต้นเป็น เป็นต้น บ้าน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่อยู่อาศัยพักผ่อน เลี้ยงสัตว์และโรงเรือนอื่นๆ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นกรอบแนวคิดซึ่งมุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งพึ่งพาตัวเองได้ รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น จนเกิดความยั่งยืน ผลประโยชน์ น้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงปลาไง ไม่ใช่เขียนเนี่ย
จะพูดทำไม
พูดก็ไม่ชัด เป็นไงจ๊ะ
แล้ว
เสร็จยังเสร็จยัง